สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคนค่ะวันนี้มาเจอกันในหน่วยที่ 7 รูปสี่เหลี่ยม เรื่องฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมโดยคุณครูนิติกุลชัยพิพัฒน์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ งานหรือกิจกรรมให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่ 7.6 ซึ่งคุณครูได้ถ่ายเอกสารนะคะแนบกับใบงานของนักเรียนให้แล้วนะคะ เนื้อหาวันนี้เราจะได้มารู้จักฐานและความสูงของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมด้านขนานกันนะคะ มาดูก่อนเขาบอกว่าเมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานให้เป็นฐาน ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐานมาตั้งฉากกับฐานหรือแนวเส้นตรงเรียกว่าส่วนสูง ความยาวของส่วนสูงเรียกว่าความสูง คุณครูก็สรุปให้หนูฟังได้เลยว่าความสูงนั้นจะต้องตั้งฉากนะคะเมื่อเรากำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานตอนนี้ครูนี่กำหนดงอคอเป็นฐานก่อน ตรงนี้คือฐานของครูนะคะเมื่อเราได้ฐานแล้วคุณครูก็ทำเส้นตั้งฉากจากมุมใดมุมหนึ่งลงมานะคะด้านนี้ค่ะเราเรียกว่าอะไรคะสูงนั่นเองนะคะนักเรียนรู้จักสูงกับฐานแล้วนะด้านนี้เป็นแค่ด้านเฉยๆนะคะเราเรียกว่าด้านไม่ใช่สูงไม่ใช่ฐานโอเคนะคะอย่าได้นำสูงกับด้านมาใช้เป็นตัวเดียวกันเป็นอันขาดนักเรียนก็จะทำผิดนะคะงานของวันนี้ก็ไม่ยากก็ให้ทำเหมือนในตัวอย่างเลยสี่เหลี่ยมกขคงมีด้านส่วนของเส้นตรงงคเป็นฐานและส่วนของเส้นตรงจกเป็นส่วนสูงเห็นไหมคะมาดูตัวอย่างข้อถัดไปเอาล่ะตอนนี้เขากำหนดด้านนี้เป็นฐานด้านกงเห็นไหมคะส่วนของเส้นตรงกงเป็นฐานดังนั้นเส้นที่มันจะเป็นส่วนสูงได้นะคะก็คือเส้นที่ตั้งฉากถามว่ามีได้มากกว่า1เส้นไหมเส้นตั้งฉากก็ได้เห็นไหมคะตรงนี้ตั้งฉากนะคะเป็น90องศานักเรียนไม่เชื่อนักเรียนก็นำครึ่งวงกลมมาวัดเลยมุมตรงนี้จะได้90องศาพอดีเห็นไหมคะถามว่าครูขาวัดจากมุมกขึ้นมาได้ไหมนะคะอ้าวแย่แล้วไม่ตรงเอาใหม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นตั้งฉากเหมือนกันเห็นไหมนะคะ โอเคนะ แต่ตอนนี้ในรูปนะคะ เขาได้กำหนดให้ตม.นะคะ เป็นส่วนสูงนั่นเองนะคะ แต่ว่าตรงที่คุณครู ทำให้นักเรียนตรงนี้นะคะ ก็ไม่ผิด แต่มันไม่มีอักษรใส่ตรงนี้ค่ะ มันไม่มีอักษรใส่ นะคะ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ให้ตรงนี้เป็นส่วนสูง โอเคนะคะ อันนี้บอกให้รู้เฉยๆนะ ทีนี้เรามาดูกันข้อสุดท้าย มีสูงที่ลากจากด้านนอกลงมาจากฐานได้นะคะ นักเรียนสังเกตดูคำว่า แนวของฐานค่ะนักเรียน ตรงนี้ค่ะ แนวของฐานไม่ใช่ฐาน โอเคนะ ดังนั้นไม่ต้องเอาไปนับรวมกับฐานหรือนำมาวัด ED เพิ่ม โอเคนะคะ ฐานคือเท่านี้ นะคะ ส่วนความสูงให้นักเรียนวัดจากตรงนี้มายังตรงนี้ว่าเป็นกี่เซนติเมตร นะคะ เราก็กล่าวได้ว่าสี่เหลี่ยม ABCD มีส่วนของเส้นตรง CD เป็นฐานเห็นไหมคะ ตรงที่คุณครูทำสีแดงๆปีกาไว้ และส่วนของเส้นตรง EA เป็นส่วนสูงนะคะ ของสี่เหลี่ยมหายไป ของสี่เหลี่ยม ABCD ครูนี้เติมให้ โอเคนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เขากำหนดให้หมดนักเรียนแค่ตอบ นักเรียนก็เริ่มต้นที่คำว่า สี่เหลี่ยม จ ง ด ม มีอะไรล่ะ เอาฐานก่อน มี ม ด เห็นไหมคะ ส่วนของเส้นตรง ม ด เป็นฐาน เห็นไหมคะ และเส้นประ แนวเส้นประ อ้าว มีอะไรอีกคะ มีส่วนของเส้นตรงจร เป็นส่วนสูงค่ะ ของใครคะ ของสี่เหลี่ยมจงดม จบค่ะ ตอบได้เลย ทำแค่นี้ ในแบบฝึกหัดก็ทำเท่านี้ค่ะ โอเคนะคะ ข้อถัดไป หนูดูสังเกตฐานค่ะ ฐานของเขาก็คือเอารูปสี่เหลี่ยมก่อนนะ รูปสี่เหลี่ยม MATH Math นั่นเองใช่ไหมคะ แปลว่าคณิตศาสตร์ มีด้าน MA ส่วนของเส้นตรง MA เป็น อะไรคะ เป็นฐาน และส่วนของเส้นตรง HS นะคะ เป็น ส่วนสูง ส่วนสูงของใครเป็นฐานของใครของสี่เหลี่ยม MATH นั่นเองค่ะ ตอบจบ โอเคนะ รูปถัดไปหนูหาฐานให้เจอก่อนนะคะ หาฐานให้เจอก่อน นี่ฐาน สี่เหลี่ยม BEAR นะคะ มีด้านส่วนของเส้นตรง BR เป็นฐานค่ะ และมี BN ส่วนของเส้นตรง BN เป็นส่วนสูงค่ะ ของใครคะ ของสี่เหลี่ยม BEAR ค่ะ แล้วนักเรียนก็ตอบจบแล้วเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ น้องๆดูฐานก่อนค่ะ อ้าว สี่เหลี่ยม มอ รหอ อ้าว มี อรนะคะ เป็นฐานค่ะ แล้วก็มีมส เป็นอะไรคะ เป็นส่วนสูงค่ะ ส่วนสูงของใคร ส่วนสูงของ มอ รหอ สี่เหลี่ยมอมรหอนั่นเอง นักเรียนก็ตอบ จบแล้ว เห็นไหมคะ จากนั้นหนูๆก็ดูในชีตนะคะ ใบงานที่คุณครูให้ไป ลักษณะของเขา สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำครูยกตัวอย่างหนึ่งข้อตัวใหญ่ๆตรงนี้ นักเรียนดูที่คุณครูคลุมด้วยสีแดง สิ่งแรกที่หนูต้องทำ นักเรียนจะต้องวัดความยาวของ JB ก่อนว่ายาวกี่เซนติเมตรนะ ใส่เข้าไปกี่ซม โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ มีฐานยาวเท่าใดนะคะ ให้นักเรียนกำหนดฐานค่ะ คุณครูกำหนดฐานตรงนี้ คุณครูก็ตรงนี้คุณครูให้เป็นฐาน ส่วนตรงนี้คุณครูให้เป็นสูง นักเรียนก็วัดความยาวของฐานว่ามีกี่เซนติเมตร วัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำไมคะนำมาตัวเลขมาใส่ไว้ตรงนี้กับตรงนี้นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้นะคะในตัวอย่างฐานเขาอยู่ข้างล่าง ซึ่ง AD กับ BC นั้นมีความยาวเท่ากัน ให้ตัวไหนเป็นฐานก็ไม่ผิดแล้วแต่นักเรียน รับทราบนะคะ การถูกการผิดในการตรวจงานนะคะ ความยาวที่วัดคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะ โอเคนะ นักเรียนก็ทำให้ครู 1 2 3 4 5 6 นะคะ มีอยู่ให้เติมอะไรคุณครูนับช่องคะแนนเท่านั้นเลยนะคะ โอเคนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เอาหายไปเลยจ้ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า ทำงานให้ครบทุกคนนะคะ สวัส